ย้อนไทม์ไลน์ เก้า ปี เส้นทางคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่เปรียบเสมือนบ่วงคล้องคอของนายทักษิณชินวัตร เก้า ปีมานี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวเตย Nation Story จะสรุปเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ค่ะ เริ่มมาจากวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายทักษิณเขาได้เดินทางเข้าไปที่ประเทศเกาหลีใต้ แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อรายการหนึ่งค่ะ แต่หลังจากนั้น หก เดือน วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าทางด้านของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร ซึ่งตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบก และเลขาธิการคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือว่าคสช.เขาได้แจ้งความเอาผิดกับนายทักษิณค่ะ ว่าการที่ไปสัมภาษณ์ตอนนั้นมีเนื้อหาบางช่วงเนี่ยเข้าข่ายหมิ่นสถาบัน พอมาช่วงปี ห้าเก้า ปอท.เขาก็ส่งสำนวนคดีให้กับอัยการสูงสุดค่ะ แล้วอัยการสูงสุดก็มีความเห็นว่าควรสั่งฟ้องนายทักษิณในเรื่องความผิดมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีอายุความ สิบห้า ปี พอมาถึงวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ปี หกสิบ นายทักษิณก็มอบหมายให้นายโชคชัยอ่างแก้ว ซึ่งเป็นทีมทนายความ เขาไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดค่ะ เพื่อขอให้ทบทวนความเห็นคดีนี้อีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้นคุณโชคชัยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าคุณทักษิณยืนยันผ่านทีมทนายค่ะ ว่ามีความเคารพและก็รักในสถาบัน และไม่ได้มีความคิดที่ไม่ดี เรื่องราวก็ผ่านไปค่ะ จนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่คุณทักษิณเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย วันนั้นเป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ หลังจากที่กลับมาเพียงแค่ หก วัน ทางตำรวจก็ขออายัดตัวนายทักษิณในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับกรมราชทัณฑ์ทันทีค่ะ หลังจากนั้นก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละค่ะ นายทักษิณมีอาการป่วยจนต้องไปนอนโรงพยาบาลตำรวจที่ชั้น สิบสี่ จนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทางตำรวจและอัยการก็เข้ามาแจ้งข้อกล่าวหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง กับนายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ แต่ว่านายทักษิณก็ให้การปฏิเสธ แล้วก็ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดไปค่ะ ทางฝั่งอัยการสูงสุดเองก็ออกมาแถลงข่าวในวันที่ หก กุมภาพันธ์ค่ะ ว่าคดีนี้กำลังอยู่ในระหว่างพิจารณาคดี พนักงานสอบสวนก็แจ้งอายัดตัวคุณทักษิณไปที่กรมราชทัณฑ์ แต่พอมาถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ คุณทักษิณก็ได้รับการพักโทษ แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลตำรวจ ออกมาพักรักษาตัวต่อที่บ้านจันทร์สองล่า และก็เข้ารายงานตัวเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทันทีในวันต่อมาค่ะจริงๆแล้วอัยการสูงสุดนัดฟังคำสั่งฟ้องตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนแล้วค่ะ แต่เนื่องจากสอบสวนยังไม่เสร็จ ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมแทน พอมาถึงวันนี้จริงๆ อัยการสูงสุดได้ตรวจพิจารณาสำนวนและมีคำสั่งฟ้องนายทักษิณฐานร่วมกันหมิ่นประมาท ดูหมิ่น หรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาทและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรแต่ว่าคุณทักษิณก็ไม่ได้ไปฟังนะคะส่งทนายไปขอเลื่อนนัดเพราะว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนอาการป่วยของนายทักษิณนายวิญญัติชาติมนตรีซึ่งเป็นทนายความเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ค่ะว่านายทักษิณมีอาการเสียงแหบตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่บ้านมีอาการไข้ขึ้นอุณหภูมิร่างกาย สามสิบแปด องศาแต่ว่าอาการไม่ค่อยหนักเหมือนตอนที่อยู่ต่างประเทศค่ะในส่วนของเรื่องคดีความในฐานะทนายความเขาก็จะขอยื่นประกันตัวแล้วก็ขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะทุกคนฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคะคิดว่านายทักษิณจะได้รับการประกันตัวไหมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ